Kazz Magazine ครับ
ชอบเอ่อท่อนท่อนแรปของพี่จังนะครับที่เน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 ่แน่อย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วคราวนี้ผมก็เห็นปาล์มนอนอยู่ที่เก้าอี้เก่าๆ แล้วก็มาร์กหน้าจะเป็นมาร์กหน้าแบบมีลายอะครับมาร์กหน้าแบบ
มันเหมือนคนหน้าหน้าโดนแบบเอาหนังออกแล้วมันเป็นแบบแดงแบบ
ใช่
หน้าแบบแลอะสวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับผมเกลียดติน PERSES ครับ
สวัสดีครับผมปลักกี้ PERSES ครับ
สวัสดีครับผมปาล์ม PERSES นะครับ
สวัสดีครับผมจัง PERSES ครับ
สวัสดีครับเน PERSES ครับ ก็เพลง Catch the Night นะครับก็จะเป็นเพลงที่พวกเราทั้ง ห้า คนเนี่ยจะชวนทุกคนออกมาลองใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองไม่เคยใช้ดูครับผม
ก็จะเป็นแนวเพลง อี ดี เอ็ม กับ Trap ครับผม ใช่ก็จะเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนุกแล้วก็เต้นมันครับผม คือเพลงเนี้ยครับตอนที่มาเป็น demo ครั้งแรกจะเป็นแนว อี ดี เอ็ม ครับผมจะแบบว่าเป็น อี ดี เอ็ม จ๋าเลยเป็นเพลงแบบสดใสสดใสร่าเริงร่าเริงเลยเลยแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็เลยลองเสนอไอเดียกับทางพี่ปนนท์ครับพี่ปนนท์เป็น Executive Producer ให้เรา เสนอว่าพวกเราอยากจะได้ดนตรีที่แน่นขึ้น แล้วก็อยากจะได้ความฮิปฮอปเข้ามาอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็น อี ดี เอ็ม Trap ครับผมใช่
แล้วก็สไตล์การแต่งตัวด้วยครับ แล้วก็สีผมพวกเราก็แบบแชร์ไอเดียกับทางค่ายดูครับ แล้วก็ได้เป็นสีผมตามนี้ครับ
ตามนี้ครับ
ใช่
Kazz Magazine ครับ
เอาใจด้วย
ผมเตรียมมาแล้ว ตอบ Kazz
เออผมจะเป็น Catch เอ่อ The Fresh Air ครับผม เพราะว่าตอนกว่าการที่เราจะไปแบบออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้เราต้องมีแบบว่าอากาศบริสุทธิ์ให้เราหายใจก่อนครับผม
เออหนุ่มธรรมชาติ
ไม่ขอสามคนขอเป็นชื่อภาษาไทยดีกว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่ Cash
เมื่อกี้ผมเตรียมมาแล้วอ่ะ Cashback ครับ
ทำไมอะ
เพราะว่าเวลาเราเวลาเราช้อปปิ้งใช่ไหมครับ ร้านไหนที่เขาให้ cashback มันก็จะดึงดูดเราเป็นพิเศษ เพราะว่าเราก็จะได้แบบเออเงินกลับมาเอาไว้ไปช้อปปิ้งต่ออะไรแบบนี้
เป็นทาสทาสทุนนิยมนี่
น้องปาล์มครับน้องปาล์มครับ Catch อะไรครับ
เอ่อ catch ใจทุกคนมาเป็นพิเศษของพวกเราแล้วกันนะครับ
ว้าว
ว้าว
แผ่วจังอะ
ถือว่าเฉียบ
ผมอะ
เฉียบ
พูดเลยนะผมเตรียมอันนี้มันในใจว่าชัวร์
เฉียบ
คนนี้ชัวร์
รู้ใจเหรอ
รู้ใจเออใบแอบเลย
ครับ
สุดท้ายแล้วเราต้องยิ่งใหญ่เราต้องยาวของเขานะ
ภาษาไทยภาษาไทยพี่เขาบอกให้เป็นภาษาไทย
Catch ความฝันครับ
ได้อยู่ได้อยู่
คือด้วยเพลงเนี่ยครับอยากจะชวนทุกคนมาสนุกด้วยกัน แล้วก็โดยที่มีพวกเราเนี่ยคอยสนับสนุนแล้วก็ back up เสมอ ก็เลยอยากจะบอกว่าให้เปลี่ยนเป็น Catch Your Dream ครับผม เพราะว่าเราจะคอยสนับสนุนความฝันทุกคนเสมอมาครับ
ของผมอะเหรอครับคงเป็นท่อนของอ่าต่อจากนี้จะเพิ่มถึง level crazy ครับ ก็เป็นแบบว่า เลเวลที่มันเยอะอยู่แล้วก็เพิ่มให้มันแบบว่าทะลุเพดานไปอีกครับผมให้มันแบบสุดๆไปเลย ครับ
ของผมชอบชอบเอ่อท่อนท่อนแรปของพี่จังนะครับที่เหมือนพอตอนแรกดนตรีมันกำลังจะสดใสสดใสปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วพอถึงท่อนพี่จังปุ๊บมันก็จะเป็นเสียงเกมเน่เน่เน่แนวแนวอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เป็นท่อน
ยังไงนะ
แล้วเป็นเสียงแบบเตเน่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 แต่ร้องให้พี่เขาขึ้น insert ปุ๊บ ท่าเต้นตอนนั้นมันก็เป็นท่าเต้นที่ผมว่าเท่มากด้วยแบบทั้งมุมกล้องหรือทุกอย่างมันเป็นแบบจริง ๆ ถ้าดูใน เอ็ม วี อ่ะมันจะมีท่าที่เป็นพี่จังเตะแบบ push push อย่างเงี้ยที่พื้นครับผมว่าเฮ้ยเท่มากอยากทำบ้าง
ของผมชอบท่อนร้องของตัวเองครับ ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากใช้ชีวิตธรรมดาครับ เหมือนแบบรู้ว่าอย่าทำอะไรแบบเดิมๆอะครับ ให้แบบลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบดูครับ
ผมชอบท่อนท้ายของฮุกครับ ที่มันร้องว่า it's ride or die come on catch the night ครับ พอรู้สึกว่ามันเป็นคำว่า ride or die จริงๆ มันเป็นสแลงครับผมแบบว่าเหมือนสำหรับพวกเหมือนแก๊งสเตอร์แบบอเมริกันเลยเขาจะแบบว่าเหมือนเราเราจะคอยเคียงข้างเป็น royalty ครับคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเราจะแบบเราจะ support เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
ของผมก็ชอบท่อนของตัวเองหลังท่อนฮุกครับท่อน you know the feeling ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนก่อน
แน่แล้วแน่แล้วแล้วก็
อ๋อมันจะมีมีมีท่อนฮุกแล้วก็มีพี่เนขึ้นมาก่อนแล้วครับแล้วก็จะแต่แนว
You know the feeling แต่แนวแน่
ใช่ เหมือนมันมันประกาศบอกว่าให้คนอื่นรู้ว่าแบบเออมัน feeling มันอะไรยังไงอย่างนี้นะมันแบบเออผมชอบ เออ
มันอะไร
มันอะไรยังไง
คุณรู้อารมณ์นี้หรือเปล่า
เออ
คุณรู้ถึงความรู้สึกนี้หรือเปล่า เราใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการถ่ายทำ เอ็ม วี Catch the Night อ่ะปาล์ม
อะไรนะ
คำถามไม่เฉย
เดี๋ยว
อ่ะบอกเลยว่าวันนั้นมีอะไรแบบโกโก้แก่นแก่นบ้างของแต่ละคน
วันนั้นเราไปเช้ากันไหมการถ่ายทำ เอ็ม วี
ใช่เช้ามาก ตั้งแต่แบบประมาณตีห้าปลายๆครับ แล้วก็เราก็จะถึง
ไปไป
ตีห้าไปๆก็คือใกล้หก
หกโมง
ใช่ครับ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย
ใช่ครับ แล้วก็ผมเดินเข้าไปอะครับ อย่างแรกเลยคือมันตอนนั้นทุกคนก็ตื่นเช้ามาก ผมคิดว่าเออทุกคนอาจจะต้องการการบำรุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แล้วแต่เดินเข้าไปอ่ะผมเห็นปาล์มนอนมาร์กหน้าอยู่อ่ะพี่ แล้วมันเป็นโรงแรมที่โรงแรมที่ไม่มีคนเขาเรียกว่าเขาเขาไม่ได้ใช้งานไปนานแล้วใช่ครับ เสร็จแล้วคราวนี้ผมก็เห็นปาล์มนอนอยู่ที่เก้าอี้เก่าๆ แล้วก็มาร์กหน้าจะเป็นมาร์กหน้าแบบมีลายอะครับมาร์กหน้าแบบ
มันเหมือนคนหน้าหน้าโดนแบบเอาหนังออกแล้วมันเป็นแบบแดงแบบ
ใช่
หน้าแบบแลอะ
จริงๆคือมันเป็นแบบรูปการ์ตูนเด็ก
แบบแลบลิ้นแบบ
เออ
ของญี่ปุ่นนะครับ
แต่พอปาล์ม
ใช่ครับ
ปาล์มแปะไปแล้วมันเหมือนไททันห้าสิบเมตร
ใช่ใช่ใช่ที่มันเป็นเนื้อแดงอะแบบเป็นแบบโอ้
แล้วผมก็เดินเข้าไปเราก็เอ้ยใครวะแล้วก็เลยเดินไปดู อ๋อปาล์ม
ผ่านทุกคนทักทุกคน
จริง
มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะปาล์ม
ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนั้น เห็นหน้าซองมันน่ารักดีก็เลยแบบลองมาใช้ดูก็ แต่สภาพก็เป็นอย่างนั้นเลย
พี่อยากรู้ว่าตอนอยู่ในกองใช่ ไหมมันจะมีข้าวกองใครกินเยอะที่สุด
โอ้
อ่าเปลี่ยนคำถามเป็นใครเอากลับเยอะที่สุด
<laughs>
ค่อยๆเผยนะเออ
พี่เน่เลยครับ
ไม่เราก็แบบตอนตอนเราทำงานเราก็ยังแบบ
อ้าวยังไม่ได้บอกเลยว่าใคร
ตอนทำงานอ่ะเราแบบรู้สึกว่ายังไม่อยากกินเพราะว่าแบบถ้ากินไปแล้วเดี๋ยวมันจะง่วงก็เลยแบบว่ากินแบบให้พอแบบให้พออยู่ท้องให้แบบแต่ว่าพอเลิกงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องเติมพลังงานครับผมก็เห็นข้าวเหลืออยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าจะทิ้งมันก็เสียดายเออเราก็เลยแบบเออเอากลับไปกินดีกว่าครับ
แล้วพี่กิตล่ะครับ มีเรื่องอะไรอยากเมาไหมครับ
ไม่มีนะครับ
เห็นมีฉากกระโดดชนกำแพงอยากให้เมาฉากหน่อยว่ายากง่ายยังไง
อ๋อ เออ
จะบอกว่าตอนแรกตัวเองแบบว่า proud มากก่อนที่เราจะวิ่งชนกำแพงผมแบบเซตหน้าไว้แล้วแบบจะชนแล้วแบบ หน้าเท่ๆแบบโอ้ว้าวเราต้องรอดเราเรา take เดียวเราแบบ perfect kill เลย แต่พอสุดท้ายปุ๊บล้มพังขาพลิกพึกพักแบบหน้าดำเขม่าเข้าหน้าแบบโอ้โห
เขาทำท่าโชว์แล้วครับว่าแบบเขาจะเข้าแบบ
เออ
เท่ๆหล่อๆทีเนี้ยหน้าที่ออกมามันแบบ หน้ากังวลอ่ะ
ใช่เราก็เราก็ต้องวิ่งกลับไปแก้อีกรอบ
ตอนแรกผมก็งงว่าเอ้ย ถ้าพี่กิวิ่งผ่านมันจะล้มได้ไง พอไปดูจริงๆพี่กิคือกระโดดเหมือนแบบ
กระโดด
เอาตัวไปก่อนอย่างเงี้ยเลย
ดูหนังซูเปอร์ฮีโร่บ่อยไงเออแต่มันทำไม่ได้จริงในชีวิตเลย
ทุ่มทั้งตัว
ทุ่มหมดเลยทั้งตัวทั้งใจ
จริง
แต่แต่สุดท้ายก็ออกมาดีไงอืมต้องขอขอบคุณทีมงานเบื้องหลังครับ ทีมตัดต่อ ทีจีครับ ขอบคุณครับผม
เออแล้วปามีอะไรจะเมาไหมครับ
อยากอยากให้ปาล์มเมาปักกี้ท่าหนึ่งที่เป็นท่ากระโดดท่าเต้นของปักกี้ที่แบบต้องมีถีบปาล์มด้วยมันเจ็บไหม
อ๋อ
ทำร้ายกันมากเกินไปหรือเปล่าใครคนทุรกา
ก็ <laughs> ท่านั้นเหรอครับก็ไม่ได้เจ็บครับแค่เซเซเฉยๆครับมีบางทีแบบบางทีคิดว่าแบบเป็นรอบซ้อมเฉยๆแบบลองกล้องอย่างเงี้ยครับผมก็แบบไม่ได้เกรงตัวแต่ปักกี้แบบขึ้นมาจริงผมก็ เออเซเซบ้างครับแต่ก็โอเคครับไม่ได้เจ็บมากครับเพราะว่าเคยซ้อมกันมาก่อนอยู่แล้วครับก็โอเค
เราไม่กัดฟันพูดเนาะเรา
ไม่ได้กัดครับ
แต่เพลงหน้าขอบ้าง
โอ้โหถ้า
เดี๋ยว
ถ้าปาล์มขึ้นผมอ่ะคนจะได้เห็นคนปิวจริงๆเลย
happy มากครับแบบว่าตอนที่เราถ่ายจริงในในฉากอะครับกับตอนที่มันออกมาตอนที่แต่ง ซี จี แล้วอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันเลยครับตอนแรกเราไม่เห็นภาพเท่าไหร่แบบว่าเพราะว่ามันเป็นโรงแรมโรงแรมร้างด้วยแบบสีกำแพงเนี่ยก็ซีดหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เขาตัดต่อออกมาทุกอย่างมันแบบโอ้มันดูมันแน่นมันดูเรโทรมันดูแบบมันดู mood ได้มาก
รู้สึกแบบว่าภูมิใจมากเลยครับ ที่เป็นแบบฝีมือของทุกคนทำออกมาได้แบบดีเยี่ยมขนาดนี้ครับที่ที่พวกเราด้วยที่แบบว่าตั้งใจทุกคนเลยครับในวันนั้นที่ถ่ายกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกคนคือแบบตั้งใจทำให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดแล้วมันก็ออกมาดีจริงๆครับ ซึ่งรายละเอียดมันมีเยอะมากถ้าใครที่แบบยังดูไม่หมดวนกลับไปดูใหม่ได้หลายๆรอบเลยครับ
ครับ
จริงๆให้หลายอย่างเลยอะแต่ว่าผมอยากตอบในฐานะที่แบบเอ้ยเราได้มาเป็นศิลปินเองเราเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้รับความรักจากแฟนๆแบบเราสัมผัสได้เลยว่าแบบแฟนๆให้การตอบรับเราแบบดีมากๆแบบ support ทุกๆทางไม่ว่าจะไปงานไหนก็ไปแบบว่าไม่แสดงความเหนื่อยให้เราเห็นเลยแม้ถึงแม้เขาจะแบบว่าตื่นเช้ามารอกันตั้งแต่เช้าแดดร้อนๆอะไรเงี้ยครับผมแบบเคารพมากๆเลยแบบที่เขามารอเราแล้วเขามาแบบให้กำลังใจเราแล้วเขาตอนเขาเชียร์เขาแบบ โหเชียร์เอาเป็นเอาตายเหมือนเต้นเองแบบว่าว้าวว้าแกแกแกโอ้โหแบบดีมากๆเลยครับอืม
ใส่สุดใส่สุด
ใช่ตอนร้องเพลงด้วยผมแบบแอบเห็นคลิปแบบทุกคนที่แบบว่ากำลังยืนเชียร์เราอยู่แล้วก็แบบเขาก็ร้องเพลงไปด้วยกับเราแล้วผมชอบมากทุกคนคือแบบเต็มที่กับการร้องเพลงมากผมแบบ
อืม
Enjoy มาก
ว้า วอย่างเงี้ย happy มากเลยครับ
ไปดูคลิปไม่ได้ยินเสียงเราแล้วได้ยินเสียง
ใช่
เราฟังเขาร้องเพลงมากกว่า
แอม ambient คือดังดังสุด
มันแบบว่ามันเป็นความรู้สึกแบบผสมครับแบบตื้นตันด้วยแล้วก็รู้สึกสนุกด้วยครับเหมือนเราตั้งใจทำผลงานนี้มากๆกับทีมงานทุกคนเรารู้ว่าทุกคนเหนื่อยมากแล้วพอเราเห็นคนคนที่เขาชอบในผลงานเราแล้วก็สามารถร้องตามไปด้วยมันแบบเออมันใจชื้นอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจแทนทุกคนแล้วก็สนุกไปในตัวแล้วก็ยิ่งพอยิ่งเขายิ่งร้องได้เราก็ยิ่งอยากเออมามาร้องด้วยกันมาร้องด้วยกันมาสนุกกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ แล้วร้องได้ไม่พอแรปได้ด้วยผมเห็นบางคนแบบ
ใช่แรปได้ด้วย
<laughs> โว้วแบบแรปแรปแข่งขึ้นมาเลยผมแบบเฮ้ยเลิศเลิศเลิศ <laughs> ใช่ครับเต้นได้
มีแบบโอ้ยมามาดู
โอเคครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม พวกเรา PERSES นะครับผมตอนนี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลที่ สาม ไปชื่อว่า Catch the Night นะครับผมสามารถเข้าไปติดตามดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube จี เอ็น เอส underscore official ครับ แล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะครับ ได้ทาง ไอ จี PERSES underscore official และ Social Media ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับ
PERSES Check หล่องง มึน เน PERSES อี อี
หล่อเท่จุ๊มเหม่งปาล์ม PERSES อีอี
ดื้อสุดตัวกิจ PERSES
Born to Sleep จัง PERSES ว้าว
ผมไม่ได้แพ้นี่ อีอี
น่ารัก cutie เซ็กซี่ปลักกี้ PERSES อีอี
เหล่ท่อโยโย่เน PERSES ครับอีอี
หล่อเท่มากๆครับปาล์ม PERSES อีอี
เซ็กซี่สุขุมนุ่มลึก <laughs> กิตติน PERSES อี
ใจดีขี้เล่นง่วงนอนครับจังพะเซ
PERSES อี